ขอบารมีองค์พ่อท้าวมหาพรหมธาดา ประทานทิพยานมหาพลังลง ณ เหรียญบูชานี้ สาธุ สาธุ
ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาท่านพ่อท้าวมหาพรหมธาดาด้วยจิตศรัทธา และองค์พ่อพิฆเนศด้วยจิตศรัทธา บัดนี้ขอองค์พ่อโปรดเมตตา ประทานทิพยาน ประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ ลง ณ เหรียญองค์พ่อพรหมและองค์พ่อพิฆเนศนี้ เพื่อมอบให้กับคุณแมทธิวไปบูชา ขอให้เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคล สุขภาพแข็งแรง สุขสันติ สุขสันติ สันติสุขด้วยเทอญ สาธุ โอม ศรีนมัสคุรุพรหมธาดา ปรเมสะนมัสการัม ปารยาปติเยนะมะ โอมพรหมธาดาติ ราวิภุมปะภุมมะอังสะ นิคะนิคะนิคะ โอมตัสสะมาอุ เมกะมะอุสันติโอม โอมบุมมารมะมะสิงติ บุมมารมะมะสิงติ บุมมารมะมะสิงติ โอมบุมมารมะมะสิงติ บุมมารมะมะสิงติ โอมบุมมารมะมะสิงติ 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 โอมบุมมารมะมะสะยังติ โอม สาธุ โอมพิฆเนศ พิฆเนศวร ผู้ขจัดอุปสรรค อิทธิ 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 อิทธิมะมะ สัพพะทุกขัง สัพพะลาภัง มังคลมุตตมัง หะเลหะเลนะตัสสะมาตายะ โอม โอมสิคเนสายะสิทธิทาตานะมะ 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 โอม สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ตถาคโต สิทธิเตโช ชโย นิจจัง สาธุ โอม โอม สาธุ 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 บารมีองค์พ่อพรหม องค์พ่อพิฆเนศ ขอให้คุ้มครองเราแคล้วคลาดปลอดภัยสุขสันติ สาธุ อะไร
ผมขอบคุณมากครับ แต่นี่ดีที่สุดก็อยู่ที่ชีวิตผมชาตินี้เราเจอกัน สงสัยเมื่อก่อนก็เจอกัน ผมไม่รู้ โอเค แต่ชาตินี้เราก็อยู่ด้วยกันได้ ผมก็ขอบคุณจากใจลึกๆ
อ๋อ โอเค
โอเคครับ
อ๋อ สาธุ สาธุ โอมพรหมารมะมะสะยังติ โอม สาธุ จงแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลเนอ สาธุ
โอเค